พวกเราใช้สองมือเปล่าเนี่ย สามารถต้านยันให้รถถังหกคันของศัตรูได้อย่างสบายๆเลยใช่ไหม ผมยังจำได้ที่แล้วนี่นะครับ มีพี่น้องคนหนึ่ง ผมก็เลยคิดว่าพี่น้องคนนั้นเนี่ยเขาคงเคย ทำหน้าที่เป็นทหารเคยรบทัพจับศึก เคยขับรถถังด้วยเขาบอกว่าเอา เครื่องดับเพลิงเนี่ยพ่นไปตรงกระจก รถถังนี่มันจะมีกระจกเนี่ยเหมือนตาเราอะพ่นไปที่กระจกเนี่ยให้มันมืดหมดเนี่ยรถถังมันจะขับไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นให้จำอันนี้ไว้นะถ้ามันเอารถถังมาอีกเนี่ยเราเอารถเราเอาอะไรก็ได้เครื่องฉีดดับเพลิงหรือโคลน นะโคลนหรือสีดำหรืออะไรก็ได้นะไปพ่นตรงกระจกมันเนี่ยถ้ากระจกมันมืดสนิทปุ๊บมันขับมันขับไม่เป็นแล้วมันต้องจอดอยู่ที่นี่เป็นวิธีการง่ายๆที่จะทำให้รถถังมันไม่สามารถขับออกไปได้เลยครับ เพราะเราใจเย็นๆเพราะคนอยู่ในรถถังเนี่ยผมไม่เคยอยู่นะ ผมเคยดูหนังอย่างที่บอกคนอยู่ในรถถังเนี่ยมันมองไม่เห็นนะมันมองไม่เห็นมันมองเห็นผ่านกระจกนิดหน่อย ยกเว้นมันมีทหารนั่งข้างบน แต่ทหารนั่งข้างบนเนี่ยมันก็ไม่สามารถบอกคนขับได้ ยกมันมันมีวิทยุ เราก็สังเกตสิครับถ้ามันมีทหารนั่งข้างบนเนี่ยเราก็หาทางทำให้วิทยุมันเสียแต่ปกติเนี่ยนะ คนที่นั่งอยู่ข้างบนกับคนที่ขับรถเนี่ยมันติดต่อไม่ได้ ไอ้คนที่นั่งข้างนอกเนี่ยส่วนใหญ่มันคอยใช้ปืนเนี่ยยิงฝ่ายตรงข้ามที่จะยิงมัน สมมติถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะถ้ามันเนี่ยคนนั่งข้างบนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องหาวิธีการในการทำให้คนนั่งข้างบนเนี่ยมันใช้ปืนกับเราไม่ได้ ส่วนจะทำยังไงเนี่ยพี่น้องคิดเอาเองแล้วกัน นะครับมีหลายอย่างที่เราทำให้มันไม่สามารถใช้ปืนยิงเราได้โดยใช้มือเปล่านี้แหละหรือวัสดุบางอย่างเนี่ย เคยเห็นหนังสติ๊กไหมฮะหนังสติ๊ก หนังสติ๊กเคยเห็นใช่ไหม อันนี้มันก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเสียชีวิต เราไม่ได้ต้องการให้เกิดการเสียชีวิตนะครับแต่เราต้องการป้องกันตนเอง เราไม่ต้องการให้ทหารยิงเรา ใช่ไหมครับกฎหมายก็ยังให้สิทธิ์เลย ว่าบุคคลเนี่ย สามารถป้องกันตนเองได้ ตามควรแก่กรณีนะครับในกรณีที่จำเป็นเนี่ยบุคคลสามารถป้องกันตัวเองได้ตามควรแก่กรณี คือผมทราบมาว่านะครับ มันอาจจะไอ้นี่ก็ข่าวมันมาเยอะเราไม่ต้องตื่นเต้นตกใจหรอกแต่การที่มีข่าวมามันก็ดีนะ ทำให้เรา ไม่ได้เสื่อมซึงเสื่องซึมเหงา ทำให้เรามีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรามองข่าวที่มันเข้ามาเนี่ยอย่าไปมองด้วยความตระหนกตกใจ ขวัญหนีดีฟอหรือว่ากลัวไม่ต้องนะข่าวที่มันเข้ามาเนี่ย มันน่าจะคล้ายๆคล้ายๆกาแฟที่เราดื่มแล้วกระตุ้นทำให้ ร่างกายเราสติสัมปชัญญะของเราตื่นอยู่ตลอดเวลาระวังภัยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นข่าวที่เข้ามาเนี่ยกลายเป็นกาแฟอร่อยอร่อยให้เราได้ดื่มกินตลอดเวลาครับ ไม่ได้ทำให้เราตื่นตกใจกลัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเนี่ย มันคงพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้าย โดยการส่งกำลังเข้ามาสลายเราที่นี่ นะครับอาจจะวันสองวันเนี่ย ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะกระแสข่าวนี้เข้ามาอย่างนั้นแต่ไม่ห่วงเราก็จัดบริเวณของเราให้ดี เช่นถ้าใครมีรถนะครับ มีรถเนี่ยตรงบริเวณประตู ตรงบริเวณ พาน นะครับเฉลิมโลกเนี่ยนะฝั่งโน้นนะฝั่งถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เราก็รถคันใหญ่ๆรถคันใหญ่ๆใครมีรถคันใหญ่ สักหน่อยไปจอดเรียงรายกันขวางเอาไว้ถ้าจอดให้มันละเกะละกะนะฮะคนอาจจะเดินได้ แต่รถถังเนี่ยมาไม่ได้ นะครับข้อที่หนึ่งเราจัดวางบริเวณแถบนี้ ครบถ้วน ซ้ายมือเราก็เหมือนกันใครมีรถนะ เราก็ไปจอดบริเวณ ใกล้ๆกับ สยามสแควร์ นะครับชั้นๆนะชั้นเนี่ยอาจมีการจอดสักสามสี่แนวชั้นต่อไปมีจอดรถสักสามสี่แนวชั้นต่อไปก็มีจอดรถสักสามสี่แนว เราเตรียมการเนี่ยใครมีรถเนี่ยก็จอดไว้แต่ทางนี้ก็มา จอดไว้สักสามสี่แนวทางเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยก็จอดไว้สักสามสี่แนว แล้วก็ตรงบริเวณหลังนะครับ ตรงลานพระบรมรูปรัชกาลที่หกเนี่ยแล้วก็จอดไว้สักสามสี่แนว ถ้าเรามีแนวป้องกันนี้เราสบายเลยรถถังมันเข้ามาไม่ได้ เพราะเที่ยวใหม่ เท่าที่ผม มาอาจจะไม่จริงนะอาจจะไม่จริงเพราะข่าวลือมันเยอะข่าวลือมันเยอะ แต่ถึงยังไงก็ตามเราก็ไม่ประมาทเพราะมีความเป็นได้ครั้งที่แล้วมันส่งรถถังมาตั้งหกคันเนี่ย เที่ยวนี้เห็นบอกว่ามันจะส่งรถถังมาสี่สิบคัน ส่งมาเลยไม่มีปัญหา มึงมาในนี้สิบคัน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 สบายจะตายไป สบาย ไม่ต้องห่วง นะครับเรากันไว้เรียบร้อยกันไว้เรียบร้อย นี่หมายความว่าเราจัดฐานที่มั่นของเรานะจัดฐานที่มั่นของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ผมได้บอกทางแกนนำแล้วนะครับว่าแต่ละจุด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 เนี่ยต้องมีการ์ด ต้องมีการ์ดที่มีคุณภาพเนี่ยจุดหนึ่งต่ำกว่าห้าร้อยคนจุดนี้ก็ห้าร้อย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  แต่แต่ละจุดก็มีรถเครื่องเสียง ที่มีความสามารถหรือมีประสิทธิภาพของเสียงดังๆนะเพื่อจะได้คอยดูแล นะครับชี้นำนะแนะนำการปฏิบัติการพี่น้องไม่ต้องห่วงครับ ในการต่อสู้กันนี้นะครับของเราได้ยืนยันว่าเราต่อสู้การเมืองเราไม่ได้ต่อสู้ทางการทหาร แต่ถ้าคุณเอาทหารเข้ามาเนี่ยเราก็มีความจำเป็นในการที่จะป้องกันตัวเอง โดยชอบด้วยกฎหมายเท่าที่จำเป็นโดยสมควรแก่เหตุ พี่น้องครับไอ้รัฐบาลชุดนี้เนี่ย มันพยายามบอกอยู่เรื่อยนะครับว่า มันปฏิบัติไปตามมาตรฐานเจ็ดข้อ จำได้ไหมมันบอกว่ามันมีมาตรฐานของมันเจ็ดข้อ ผมถามคุณหน่อยไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้สุเทพเทือกสุบรรณไอ้สรรเสริญแก้วกำเนิด ในมาตรฐานเจ็ดข้อของพวกมึงเนี่ยนะมีว่าที่เขียนว่าให้ทิ้งให้ยิงแก๊สน้ำตา เฮลิคอปเตอร์ได้มีหรือเปล่าวะ ไม่มีเจ็ดข้อของเราเนี่ยไม่มีนะที่จะยิงแก๊สน้ำตาจากเฮลิคอปเตอร์ลงมาได้ไม่มี แล้วมีไหมในเจ็ดข้อเนี่ยที่บอกว่าให้ยิงประชาชนด้วยอาวุธสงครามยิงประชาชนสองมือเปล่าด้วยอาวุธสงครามเนี่ยมีหรือเปล่าเจ็ดข้อเนี่ย ไม่มี แสดงว่าพวกมันเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิบัติไปตามกฎหมาย นะครับในเมื่อพวกมึงไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยพวกเราเนี่ยต่างหากเราปฏิบัติไปตามกฎหมายนะครับกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดนะครับว่า ในกรณีจำเป็นที่เราจะต้องปกป้องชีวิตร่างกายทรัพย์สินของเราหรือหมู่คณะของเราเนี่ย เราสามารถที่จะป้องกันได้สมควรแก่เหตุและสมควรแก่เหตุเท่าที่จำเป็น เพราะฉะนั้นเราสามารถป้องกันเราต้องการป้องกัน ฐานที่มั่นของเราเราต้องการป้องกัน ไม่ให้พี่น้องเสื้อแดงของเราเสียชีวิตจากสงครามของศัตรู เพราะฉะนั้นเราสามารถป้องกันได้สมควรแก่เหตุโดยถูกต้องตามกฎหมายโดยถูกหลักนิติรัฐนิติธรรมครับพี่น้อง เราทำได้ครับ ป้องกันโดยสมควรแก่เหตุ ดังนั้นเนี่ยที่กราบเรียนเนี่ยเพื่อให้เราเตรียมแนวของเราให้เรียบร้อยซะก่อนถ้ามันมาเราไม่ตกใจ อะไรก็ตามเนี่ยเรารู้ล่วงหน้าเราไม่ตกใจนะครับ อย่างเช่นเนี่ย เวลาหมอเนี่ยนะหมอที่ใหม่ๆเนี่ย เวลาจะไปผ่าตัด ถ้า เราไม่ซักซ้อมซะก่อนเนี่ยเขาจะตกใจ สมมติจะผ่านะติ่งจะผ่าตัดต่อลำไส้ก่อนจะผ่าเนี่ยเขาจะฉายหนังให้ดูก่อน นะขั้นตอนในการผ่าตัดยังไงยังไงจะเจออะไรบ้างจะเลือดออกตรงโน้นตรงนี้ยังไงยังไงดังนั้นถ้ามีเลือดออกอย่าต้องตกไม่ต้องตกใจให้ทำอย่างนี้อย่างนี้เอาครีมนะครีมหนีบซะเอาผ้าก๊อซใส่ซะเอาสำลีใส่ซะแล้วก็เปิดก็เย็บเป็นต้น ดังนั้นหมอ